ไม่ว่าจะต้องทุกข์เพราะน้ำท่วม หรือต้องทนเพราะน้ำแล้ง พ่อเคยสอนไว้ว่า ปัญหาทุกอย่างจะแก้ไขได้ ถ้าเรารู้จักจัดการน้ำให้พอดี วิกฤตน้ำสู้ได้ ด้วยทุกคนช่วยกัน ลงมือทำ